ครับพี่เบลครับ วันนี้ผมจะชวนพี่มาทำ DIY ขวดพลาสติก ให้เกิดประโยชน์กันครับ
แล้วน้องอาร์มจะสอนพี่ DIY ขวดพลาสติกให้เกิดประโยชน์ยังไงคะ
ครับผมจะชวนพี่มาทำกับดักแมลงวันทองกันครับ
อ้าว ขวดพลาสติกแค่นี้เราสามารถนำมาทำเป็นกับดักแมลงวันทองได้ด้วยเหรอคะ
ทำได้ครับ งั้นผมจะชวนพี่ไปทำครับ
งั้นเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะน้องอาร์ม
เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์การทำกับดักแมลงวันทองจากขวดพลาสติกกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ ขวดน้ำค่ะ กรรไกรค่ะ
Okay.
ปืนกาวค่ะ แท่งกาวค่ะ
Wow.
คัตเตอร์ค่ะ สำลีค่ะ เชือกค่ะ ฮอร์โมนค่ะ แล้วอันนี้ปากกานะคะสำหรับการเพ้นขวดค่ะ ให้มีความน่ารักนั่นเองค่ะ
นะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการตัดขวดนะคะ เรามีขวดขนาด2ไซส์ค่ะ ขวดไซส์แรกนะคะ จะเป็นขวดใบเล็กกว่า ตัดบริเวณปากขวดนะคะ ไม่ให้สูงมากเกินไปนะคะ ลักษณะออกมาก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ขวดใบใหญ่นะคะ เรามาตัดเป็นเครื่องหมายบวกเพื่อที่ว่าจะให้ตัวนี้สวมเข้าไปในตัวนี้ได้นะคะ พอตัดออกมาแล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถใส่ได้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราจะฝาเราจะตัดเป็นแฉกๆเพื่อที่ว่าจะให้แมลงวันทองสามารถเข้าไปได้นะคะ ไม่ให้มันออกมาได้ค่ะ ลักษณะพอประกอบแล้วลักษณะแบบนี้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ
ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาปืนกาวมายิงรอบๆรอยต่อปากขวดเพื่ออุดรูนะครับ รูปเสร็จแล้วรูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็คือการเจาะฝาครับ ให้เราเอาคัตเตอร์มาเจาะตรงกลางนะฮะและเตรียมเชือกร้อยเข้าไปแล้วมัดปมฮะรูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาปืนกาวมายิงตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ฝาหลุดออกจากเชือกครับ แล้วก็ประกอบเลยนะครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการเติมสารล่อแมลงวันทองเมทิลยูจีนอลซึ่งสารชนิดนี้มีหลายยี่ห้อนะคะ ส่วนวิธีการทำก็คือ เติมสารชนิดนี้ลงบนสำลี1-2 หยด จากนั้นนำสำลีใส่ลงในขวดที่เตรียมไว้ค่ะ 1 ขวดเราจะใส่ประมาณ 3 ก้อนนะคะ แต่อย่าให้สารชนิดนี้โดนปากขวดนะคะ เพราะจะทำให้แมลงวันทองเกาะอยู่บนปากขวด จะไม่ทำให้แมลงวันทองเข้าไปในขวดนะคะ คำแนะนำนะคะ ควรเติมสารชนิดนี้ทุก3
Okay.
สัปดาห์ เพื่อจะทำให้สารชนิดนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วิธีการเก็บรักษานะคะ ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ในที่ร่มไม่ให้โดนแดด สามารถสั่งซื้อได้ทางร้านค้าเคมีภัณฑ์หรือช่องทางออนไลน์ค่ะ
ประโยชน์ของกับดักแมลงวันทองนะคะ คือช่วยลดปริมาณขยะที่เกิดจากขวดพลาสติก และยังช่วยเหลือเกษตรกรในการกับดัก แมลงศัตรูพืช แมลงศัตรูพืชที่พูดคือแมลงวันทอง และแมลงวันทองคืออะไรละปืน
แมลงวันทองก็คือศัตรูพืชนะชนิดหนึ่งนะผมที่ จะเข้าไปทำลายผลผลิตโดยการที่แมลงวันทองนั้น จะเข้าไปวางไข่ข้างในดอกนะผมในช่วงระยะที่ผลผลิตนั้นออกดอก แล้วก็ พอถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับผม ไข่ของแมลงวันทองที่วางไว้ข้างในนะผมก็จะฟักออกมา แล้วก็จะกัดกินผลข้างในนะผมทำให้ผลนั้นเน่าเสียได้ ก็สังเกตได้ง่ายเลยก็คือเวลาเราไปตามตลาดนะครับผมเราซื้อผลไม้มา แล้วพอเราเอามาปอกดูนะผมเราจะเจอหนอน นั่นแหละครับผมคือหนอนของแมลงวันทองครับ